เอ้ยกับไหนไหนพ่อรถเกตอยู่กับใครนะ ค้างไม่ได้เพราะวันที่หนึ่ง
แม่ต่อแถว น่ารักมากเลยค่ะ แม่ยืนเรียบร้อยมากเลย เป็นที่ชื่นชมของชาวต่างชาติ บอกว่าทำไม เอฟ ซี น่ารักอย่างนี้
เอากระเป๋ามาเธอเอาถุงมาเธอจะแบกทำไมแล้วไหลกันอยู่เจ็บๆอยู่
อ่ะโอ้ เรา
เออมา
ตอนนี้แม่แม่กำลังยืนคอยลูกชายนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย ยืนเป็นระเบียบเรียบร้อย
รบธงชาติ
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวลง
ว่าง่ายไม่ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อน่ารักสุดๆเลยอันน่าจะชื่นใจ
แม่แม่พูดง่ายไม่ดื้อ
เออ มีมีคนก็ชมนะก็เห็นคลิป เขาบอกว่าทำไม เอฟ ซี และอันน่ารักอย่างนี้ เนี่ยยืนเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
ธรรมดาใครพูดก็ไม่ฟังหรอกพอลูกพูดแล้วก็ฟัง
ฟังหมด แต่ว่าตรงรถยังขยับไม่ได้ค่ะ แม่ลุมซ้ายแม่ลุมขวา แม่เข้าแถวเรียบร้อย หาหมอเหรอคะแม่ หาหมอไรอันใช่ไหม ไรอันรักษาเนี่ย
งานส่งงานก่อน
ฮะ
ส่งงาน
อ๋อส่งงาน มาปางเธอทำให้ใครร้องไห้วันนี้ แม่อะไรให้แม่ฮยาต แม่ฮายาตเห็นมาปางเดินเข้ามาร้องไห้น้ำตาไหล แม่แม่น่ารัก อันนี้แถวยาวเลยนะคะ แม่รอ รอส่ง bye bye ลูกค่ะ รอ bye bye ลูก ถ้าไม่ได้ตั้งแถวนะ ไม่จบบริบูรณ์ <laughs> จบบริบูรณ์ the end
ไม่สวย
เออ the end the end แบบ แบบในหนังแต่ก่อนอ่ะ เนี่ยแมวกวักอยู่แถวนี้เลย ถ้าฝนตกแม่จะยืนอยู่ไหมเป็นแม่หนู
ตา
ยืน ถ้าฝนตกก็สู้
สู้จ้าสู้ค่ะ
สู้ใจขาด สู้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 แม่ปวดฉี่แม่ก็อั้น
แม่ไม่รู้จักค่ะปวดฉี่เป็นยังไง
<laughs> แม่ไม่รู้เลย
ร้อนเป็นยังไงก็ไม่รู้
แม่ไม่ได้ลุกจากที่เลย เมื่อกี้แม่ได้พรมน้ำมนต์ด้วยได้ข่าวว่า
ใช่ค่ะเนี่ยไม่สระผมค่ะ
เออ ไม่สระผมนะ ได้บอกน้ำลาย <laughs> ไม่ใช่น้ำมนต์ <laughs> แม่ตั้งแถวเรียบร้อยมากเลยค่ะ อันนี้คือภาคจบบริบูรณ์นะคะ เดี๋ยวรถก็จะค่อยๆขยับล้อมาเรื่อยๆ แล้วคนก็จะเดินแซงรถ คนที่อยู่ต้นแถวก็จะมาอยู่หางแถวใหม่ <laughs> วิ่งไปจนถึงถนนใหญ่
วิ่งตามส่งไปเรื่อยๆค่ะ
ก็จะย้อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้รถขยับเสร็จใช่ไหม คนที่อยู่ตรงนั้นก็มาตั้งใหม่
ใช่
มาต่อใหม่ค่ะแม่
ต่อไปเรื่อยจนถึงบ้านนั้น
ค่ะต่อไปเรื่อยเลย ตอนนี้อันจะนอนบ้านไหนไม่รู้ อันมีหลายบ้าน แม่ต่อแถวยาวเลย
เมื่อกี้อันบอกถ้ารักถ้ารักหนูแม่ก็แม่ก็เอาเลยอ้าวเราก็กินเดี๋ยวเรารักเขาอ่ะ
เอ อ แม่ต่อแถวแล้วนะคะ ต่อแถว ตอนนี้แสงรถพ่อแยงตาค่ะ มาปางสูงเด่นเป็นสง่า ถ้าไม่เห็นแม่ปางก็ไม่รู้จะว่าแล้ว อ่ะดูท่าโพสกันท่าโพส
สองเจ็ดเหรอ
จ้ะเจ็ดห้าค่ะ
เจ็ดห้า
ค่ะ
ร้องไห้ตาปูดน้ำมูกน้ำตาไหล
ไม่หยา
หายาดหายาดเฮ้ย เห็นมาปางร้องไห้
ร้องไห้ขี้มูกขี้หลาก
จริงจัง ดูคุณแม่
แค่ไม่เจอสองงานร้อง
ร้องคิดว่าคิดว่าจะทิ้งลูกนะ เศร้ามาก ดูแม่ตั้งแถวนะคะ
แม่เมื่อกี้เห็นกระเป๋าเครื่องสำอางพี่ต่อยไม่สีส้มๆอ่ะ
อ้าวมีของหายไม่รู้ตัวแล้ว <laughs> นี่แม่ตั้งแถวตรงนี้ เอ่อตอน
เรียกอะไรการ
อ่าแม่จับมือ ตอนนี้คนอยู่ตรงนี้ก็ไปต่อแถวด้านโน้นใหม่เลยลูก นี่นิตยา ไปต่อแถวใหม่ไปเติมหัวนู่นเร็วเดินแซงรถได้
นะคะ พักผ่อนเยอะๆนะลูก
เออเดินทางปลอดภัยนะครับ
ไปไปไปขอบคุณค่ะ
ไม่อยาก
เอาแม่แม่แม่จะถ่ายรูปแม่มาจากเชียงใหม่นะคะเนี่ย
จะว่าเราบ้า
แม่จากเชียงใหม่นะ
อ่ามาจากเชียงใหม่
ไอ้นาแล้วนาถ่ายยัง นานาถ่ายยัง
อ่า
ฮะถ่ายดิ
อ้าวคนนี้ปิดร้านปิดร้านหมูกระทะมาเลย
ถ้าเราไม่ถ่ายเราจะไม่จบคอร์สใช่ไหม
ทิ้ง อ่าปิดร้านหมูกระทะมาเลยคนนี้
ถ้าต่อยไม่ถ่ายจะไม่มันจะไม่จบคอร์สใช่ไหม
อ่า และ
สมุยหน่อยสมุยหน่อย
และอันคนนี้มาจากเกาะสมุย
สมุยหน่อย
มาจากเกาะสมุยเลย
พี่นาพี่นาเนี่ยที่ไปแล้วไปนอนบ้าน
อ่า
เราเราอยู่เกาะอะไรดีอะ
เขาเนี่ย
อ่าเราอยู่เกาะน้องแน่นๆหน่อย เกาะแน่นๆหน่อยนะน้องนะ
ถ่ายถ่ายเอาไว้หน่อย
คนนี้ไม่เคยถ่ายเลยไม่เคยถ่ายครั้งเดียว
คนนี้ไม่เคยถ่ายเลยอันถ่ายอันนี้ไม่เคยมาถ่ายวันนี้
ไม่เคยถ่ายเลยเนี่ย
ไม่เคยถ่ายครั้งเดียว
ค่ะ ตัวนี้ไม่คุ้นเลย อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
เป็นวิดีโอนะ
ได้ไหม
อ่าโอเค
ถ่ายวิดีโอนะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
อันนี้แม่เกาะไม่ปล่อยนะลูกแกถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ่ะ
จะโดดงานไปรอจบบริบูรณ์อยู่
ถ่ายจนลูกผอมหมดแล้ว
แม่แม่ที่อยู่ตรงนี้ก็ไปตั้งต้นใหม่ไปตั้งต้นนู้นใหม่ ส่ง
ขอมือเธอหน่อย โอเคครับผมครับผมบริบูรณ์ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะ
ไปไปไป
อาจะเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวแล้วเอาจะเลี้ยวหน่อยคุณเกดจับมือหน่อย ครับครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มาปางมาแล้วเห็นไหม
ไปสวัสดี แม่อัน
เห็นแล้วใช่ไหมเออคุยกันแล้วใช่ไหม
ฮัลโหล บ๊ายบาย see you tomorrow
See you tomorrow. See you tomorrow.
See you tomorrow.
แม่ tomorrow นะคะ
โอเค Again please.
Again please. พูดได้ yes.
Yes no okay.
โอเค thank you.
Yes no okay thank you.
เอาบริบูรณ์ขอบริบูรณ์อ๋อ
ขอมือเธอหน่อย ขอมือเธอหน่อย
แม่พัดหน่อยแม่พัดจับมือหน่อย
ต่อขอมือเธอหน่อย
แล้วจับมือ
ไปแล้วไปเลย อ่ะแม่แม่ขอจับมือแม่ขอจับมือ รถจะออกถนนใหญ่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่ชลบุรี
โทษนะคะ
แต่ว่าพี่ต่อยตอนนี้พี่ต่อยไม่ได้ตำแหน่งเดิมแล้วนะพี่ต่อยจะเลย
เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงถนนใหญ่
ไม่ส่งก็หลับไม่ไม่ของ
<laughs>
โอ๊ยอะไรกัน
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
หลับไม่สนิทยังไงตอนเต้นไม่คิดอ่ะตอนตอนเต้นเสร็จแล้วคิด
โทษนะโทษนะ
ไม่ได้ครูเกตไม่ได้มาเนี่ย
จ้า
ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกไปหาพรุ่งนี้เจอกันชนเออพรุ่งนี้ลูกไปหาแล้ว หนูจะยิงยาวไปนู่น ยี่ห้ออะไรอ่ะ ไปนู่น
มาส่งลูกชายค่ะ แม่แม่มาจากใต้เลยค่ะ แม่แม่มาจากภาคใต้บินด่วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปชลบุรี
คุณจะลากัน พี่แหม่มพี่แหม่มพี่แหม่มไม่ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกไปหา
ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะคะ
เธอเป็นจราจรเหรอ
<laughs> มีมี มีการดูแลค่ะ การดูแลดูรถให้
นี่เป็นไงล่ะนี่
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ใจเย็นรถเร็วอยู่ รถคันนี้มันบังไง
จราจรเก่า พ่ออย่าพึ่งนะพ่ออย่าพึ่งนะพ่อเพียง
รถเยอะเดี๋ยวเยอะ รถคันนี้มันบังไง
ใช่ใช่ใช่ ระวังเท้านะ ระวังเท้านะคะ เดี๋ยวเกิดเขาก็นึกว่าเธอเรียกเขาสิ
เอ๊ะเธอ
ไปเลยค่ะป้าตายไปเลยค่ะ
เธอต้องไปโบกนู่นดิ ต้องไปโบกข้างโน้น
ระวังเท้านะคะ
ระวังเท้า ระวังเท้า คุณแม่
อ้ามพักผ่อนบ้างนะลูก พักผ่อนบ้างนะลูกนะ พักผ่อนบ้างนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย